สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับคงเคยได้ยินคำว่าเชื้อดื้อยานะครับ แล้วก็คงจะมีคนสงสัยว่าไอ้เชื้อดื้อยาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเชื้ออะไร มันมาจากไหน แล้วเราติดเข้าไปได้อย่างไรนะครับทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ แล้วทำไมหมอถึงบอกว่าเวลาเราทานยาฆ่าเชื้อเนี่ยควรจะต้องทานให้ครบนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับเชื้อดื้อยานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ คำว่าเชื้อดื้อยาเนี่ยส่วนมากนะครับ เราจะใช้หมายถึงเชื้อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันมีเซลล์เดียวนั่นเองนะครับ แต่ว่าลักษณะของเซลล์แบคทีเรียจะแตกต่างกับเซลล์ของมนุษย์นะฮะ โดยที่มันมีลักษณะหลาย ๆ อย่างที่ เราอาจจะต้องไปดูรายละเอียดนะครับ อย่างไรก็ตามไอ้แบคทีเรียตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันสามารถที่จะต่อต้านยาที่เราให้เข้าไปได้นะครับ มันมีหลายเหตุผลและหลายกลไกในการที่มันจะต่อต้านยาที่เราให้เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราให้ยาเข้าไปเนี่ย ถ้าแบคทีเรียนะครับ มันป้องกันไม่ให้ยามันเข้าไปถึงตัวมันได้นะครับ ยาก็ไม่ได้ผลถูกไหมครับ หรือถ้ามันเข้าไปได้ แต่ว่ามันโดนปั๊มทิ้งออกมานะครับ ยาก็เข้าไปแล้วก็ออกมา มันก็ไม่มีผลต่อตัวแบคทีเรียนะ หรือบางกรณีเนี่ยมันเข้าไปปุ๊บมันทำลายทิ้งเลย หรือบางกรณียาบางตัวเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับกลไกบางอย่างของแบคทีเรียตัวนั้น แต่ถ้าแบคทีเรียมันฉลาด มันเปลี่ยนแปลงกลไกของมัน มันก็จะทำให้ยาตัวนั้นอ่ะใช้ไม่ได้ผลเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราพอเข้าใจว่ามันมีกลไกหลายๆอย่างที่ทำให้แบคทีเรียเนี่ยมันดื้อยา แล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจละนะครับ เหตุผลที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือการใช้ยาฆ่าเชื้อขึ้นมาในโลกนี้แหละครับ การที่เรามียาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ในตอนแรกอะสมัยที่เราเจอยาเพนิซิลลินใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าเชื้อโรคตัวไหนเจอยาตัวนี้เข้าไปนะครับ ตายเกลี้ยงเลย แต่เดี๋ยวนี้เพนิซิลลินมันแทบจะเป็นยาที่มันใช้อะไรไม่ได้ผล มันมีอยู่แค่บางโรคเท่านั้นเองที่สามารถที่จะใช้เพนิซิลลินแล้วยังได้ผลอยู่นะครับ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ คุณเคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมครับว่าอะไรที่ไม่ฆ่าเรา มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ What doesn't kill you will make you stronger เช่นเดียวกับแบคทีเรียครับ ถ้ามันไม่ตายสักอย่างแล้วล่ะก็มันจะแข็งแกร่งขึ้นครับ นะ ทีนี้ การที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับยาฆ่าเชื้อ ซึ่งแล้วยาฆ่าเชื้อมันมันยังไงนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราให้ยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสม แบคทีเรียมันตายแล้ว แล้วทำไมมันถึงดื้อยาได้ทำไม การที่หมอหลายๆคนบอกว่าการจ่ายยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะฮะ ถ้าเราให้โดยไม่สมเหตุสมผลโอกาสในการเกิดเชื้อดื้อยาในอนาคต ในคนคนนั้นจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนคนนั้น มันทั้งโลก เฮ้ยทำไมมันเป็นได้แบบนั้นนะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ สมมุติว่าคุณไปหาหมอด้วยอาการเจ็บคอนะครับ หลายๆคนจะอยากได้ยาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันหายเร็วๆนะครับ ก็บอกหมอจ่ายยาแรงๆเลย ถ้าเกิดว่าจ่ายยาไม่แรงเนี่ยมันหายช้านะครับ หรือบางทีไปหาหมอหมอก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นจากการติดเชื้อไวรัสนะ มันไม่ต้องกินหรอกยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบนะครับ แต่คุณก็ยังจะเอาให้ได้ เพราะว่ามีหมอคนหนึ่งเขาเคยให้คุณมา หรือบางครั้งก็บอกว่าทุกครั้งเนี่ยพอป่วยเนี่ยมันต้องฉีดยาต้องได้ยาตัวเนี้ยถึงจะหาย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณได้ยาฆ่าเชื้อเข้าไปนะครับ มันก็จะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ แต่ในร่างกายคุณไม่ได้มีแบคทีเรียอยู่อย่างเดียวนะครับ ร่างกายคุณสมมุติว่าคุณได้เชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งเข้ามาในการก่อโรคนะครับ อ่ะคุณกินยาฆ่าเชื้อไอ้แบคทีเรียก่อโรคเนี่ยอาจจะตายไป แต่อาจจะตายไม่หมด ไอ้ตัวที่ตายไม่หมดเนี่ยแหละครับ ที่มันหลงเหลืออยู่แม้กระทั่งมันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวสักห้าตัวสิบตัวเนี่ยนะครับ ที่มันยังไม่ตาย มันก็จะสร้างความทนทานต่อการติดต่อการต่อยาฆ่าเชื้อในอนาคตแล้ว ทีนี้ไอ้ไอ้เชื้อพวกนี้มันไปไหนล่ะ มันก็อยู่ในตัวคุณนั่นแหละครับนะแล้วยาฆ่าเชื้อเวลาคุณกินหรือคุณฉีดเข้าไปนะครับ เช่นคุณเจ็บคอ มันไม่ได้ไปเฉพาะตรงคอนะครับ คุณกินเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในกระเพาะลำไส้ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วกระแสเลือดเนี่ยมันถึงมาที่คอของคุณนะครับ แต่มันได้ไม่มาแค่คออย่างเดียวนะครับ มันไปทุกส่วนในร่างกายที่มันเลือดไปถึง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ในส่วนต่างๆของร่างกายคุณเนี่ยนะครับ มันจะมีแบคทีเรียเจ้าถิ่นอยู่ ซึ่งเรียกว่าไมโครไบโอม เช่น ในลำไส้ใหญ่ของคุณ ในลำไส้เล็กของคุณก็มีแบคทีเรีย มีสังคมแบคทีเรีย ซึ่งมันมีแบคทีเรียเยอะแยะมหาศาล บนผิวหนังคุณก็มีนะครับ ในช่องปากคุณก็มี ในปอดคุณก็มีนะครับ ไอ้แบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันมีความหลากหลาย มีหลายชนิด แล้วถ้าเกิดมันได้ยาฆ่าเชื้อเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีบางตัวนะครับที่ตายไป บางตัวที่ไม่ตาย แล้วพอการที่เกิดบางตัวตายบางตัวไม่ตายจะเกิดอะไรขึ้น สังคมของแบคทีเรียเหล่านี้จะเสียสมดุลไปนะครับ เสียสมดุลไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้สำคัญละนะ ฟังดีๆ มันมีสองประการหลักๆ ประการแรกคือมันจะมีแบคทีเรียบางตัวที่เป็นแบคทีเรียในร่างกายคุณเนี่ย มันสร้างการต่อต้านกับยาฆ่าเชื้อเหล่านี้ พอมันสร้างการต่อต้านกับเชื้อเหล่านี้ปุ๊บนะ ถ้าคุณมีแบคทีเรียตัวใหม่ที่จะก่อโรคให้คุณเข้ามาในร่างกายเนี่ย ไอ้แบคทีเรียตัวดีของคุณเนี่ยที่แทนที่มันจะช่วยปกป้องร่างกายคุณนะครับ มันอาจจะถ่ายทอดวิธีในการป้องกันยาฆ่าเชื้อให้กับแบคทีเรียตัวใหม่ที่เข้ามาในร่างกายคุณก็ได้ แล้วถ้ามันทำแบบนั้นแล้วเมื่อไหร่แล้วก็ คุณก็จะได้เชื้อที่ดื้อยาต่อไปคุณก็จะมีปัญหาเชื้อดื้อยาไปเรื่อยๆนะครับ ยาตัวเดิมที่คุณเคยใช้แล้วได้ผล มันก็จะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วครับ นี่คือประการแรกนะ คือมันสามารถถ่ายทอดวิธีในการต่อต้านยาฆ่าเชื้อได้ อันที่สอง คือ การที่สังคมของแบคทีเรียในร่างกายคุณเนี่ยมันเสียสมดุลไป มันก็จะทำให้คุณเกิดอาการต่างๆนานา เช่นบางคนมีอาการท้องเสียนะครับ บางคนเนี่ยมีอาการที่แปลกประหลาดหลายๆอย่าง เช่นรู้สึกเพลีย บางคนน้ำหนักลด บางคนน้ำหนักเพิ่ม บางคนมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางสมอง บางคนมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะครับ เรารู้ว่าสังคมแบคทีเรียในช่องท้องของคนเนี่ยนะครับในลำไส้เนี่ย มันมีความแตกต่างกัน คนอ้วนกับคนผอมเนี่ยแบคทีเรียก็ไม่เหมือนกันนะครับ คนไหนป่วยบ่อยที่ได้ยาฆ่าเชื้อบ่อยๆสังคมแบคทีเรียก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ การที่เราไปศึกษาเรื่องพวกนี้มากขึ้นก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น แต่การไปเปลี่ยนแปลงสังคมแบคทีเรียในตอนนี้ มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างที่เรา ทำขึ้นมานะครับ ปัญหาที่เราทำขึ้นมาคือการใช้ยาฆ่าเชื้อโดยไม่สมเหตุสมผลนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้ยาฆ่าเชื้อพวกนี้ เมื่อกี้ผมบอกแล้วมันมีการส่งต่อยีนที่มันเกิดการดื้อยาได้ระหว่างแบคทีเรียที่อยู่ในตัวคุณนะครับหรือแบคทีเรียที่ติดเข้ามาในตัวคุณใหม่ๆแต่มันไม่ได้อยู่แค่ตัวคุณครับเพราะว่าอะไร แบคทีเรียจากตัวคุณเนี่ยมันก็สามารถไปข้างนอกได้ไปยังไงล่ะ ในช่องปากคุณมีแบคทีเรียไหมครับถ้าคุณมีแบคทีเรียที่มันดื้อยาอยู่เนี่ย คุณไอจามแล้วคุณไปป้ายไว้สักที่หนึ่งหรือไอจามแล้วไปอยู่สักที่หนึ่ง มันก็อยู่ตรงนั้นละหรือคุณถ่ายอุจจาระมันลงไปในส้วมมันก็ไปที่อื่นละ ไอ้แบคทีเรียพวกนี้มันกระจายไปทั่วโลกได้ยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับมีการเดินทางระหว่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีการกระจายของ เชื้อที่มันดื้อยาแล้วไอ้เชื้อเหล่านี้นะครับ ยังไงยังไงมันก็ต้องมีการปนเปื้อนเข้าไปในคนสักคนนะครับคุณอาจจะไปหยิบจับอะไรมาแล้วไอ้แบคทีเรียเข้าไปในร่างกายคุณเรียบร้อยแล้วแต่บังเอิญตอนนั้นร่างกายคุณแข็งแรงมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมันก็อยู่กับคุณไปเรื่อยๆนะครับไอ้แบคทีเรียตัวนี้มันก็ไปถ่ายทอดยีนที่เกิดการดื้อยาให้กับแบคทีเรียตัวอื่นที่อยู่ในร่างกายของคุณ นะครับในขณะที่คุณไม่ป่วยไม่เป็นไรครับมันไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ตอนที่คุณป่วยแล้วล่ะก็นะไอ้แบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายคุณทั้งหมดตอนนี้ มันมียีนที่เอาไว้ต่อต้าน ยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วดังนั้นเวลามีเชื้อตัวใหม่เข้ามามันบอกเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้สิเดี๋ยวจะสอนวิธีต่อต้านไอยาฆ่าเชื้อให้นะครับมันก็จะทำให้คุณมีปัญหา และคุณรู้อะไรไหมครับไอเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในร่างกายคุณนี่แหละ ที่เป็นพวกไมโครไบโอมพวกนี้นะฮะ มันสามารถทำให้คุณติดเชื้อได้ด้วยนะ เช่น เชื้อในทางเดินอาหารของเราเนี่ยนะครับมันควรจะอยู่ในแค่ทางเดินอาหารแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ซึ่งมันเปลี่ยนที่อยู่เช่นบางคนทำความสะอาด ทวารหนักไม่ดีแล้วมันเข้าไปในช่องทางเดินปัสสาวะคุณแล้วก็คุณก็จะเกิดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะขึ้นมานะครับก็เป็นเชื้อดื้อยาได้นะครับหรือบางคนเนี่ยนะฮะ เกิดมีปัญหาทางด้านลำไส้นะครับ ไม่ว่าคุณจะได้เคมีบำบัดอยู่ หรือคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทำให้ผนังลำไส้ของเราเนี่ยมันมีปัญหาเชื้อโรคเหล่านี้แทนที่มันจะอยู่ในลำไส้นะครับ มันก็สามารถทะลุเข้าเส้นเลือดของเราก็เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดที่เป็นเชื้อดื้อยาขึ้นมาได้ นะครับ นี่คือความน่ากลัวของการเกิดเชื้อดื้อยา ทีนี้ผมอยากจะลงลึกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะ แล้วบางคนเนี่ยที่ต้องได้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่มันให้เหมาะสมแล้วมันมันมีความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อดื้อยาไหม ต้องบอกว่ามีครับ มีต่อให้คุณให้ยาฆ่าเชื้ออย่างสมเหตุสมผลยังไง ตรงกับเชื้อเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ระยะเวลานานพอที่จะเชื้อเหล่านั้นมันตายไปได้เนี่ยนะครับ มันก็ยังมีโอกาสเกิดเชื้อดื้อยาอยู่ดี เพราะว่ามันจะมีเชื้อบางตัวซึ่งมันไม่ตายอยู่ดีนะครับ เช่นเชื้อที่อยู่ในร่างกายของคุณที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ได้ก่อโรคนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ดี แต่ นี่แหละครับ ตรงนี้คุณฟังให้ดี เวลาคุณไปหาหมอเคยได้ยินหลาย ๆ ครั้งไหมครับว่าหมอครับขอยาที่แรงที่สุด ขอยาที่ดีที่สุด บางบางคนบอกชื่อยี่ห้อไปเลยต้องได้ตัวนี้เท่านั้น แล้วการที่ไปขอยาแรงยาพวกนั้นเนี่ยสิ่งที่ คนมักจะเข้าใจกันนะครับ ยาเหล่านั้นเนี่ยเป็นยาที่ครอบคลุมเชื้อโรคทีเดียวหลาย ๆ ชนิด นะครับ ยาที่ครอบคลุมเชื้อโรคหลายชนิดเนี่ยมันจะทำให้คุณมีโอกาสเกิดเชื้อดื้อยาได้สูงกว่ายาที่ครอบคลุมเชื้อโรคบางชนิดนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณได้ยาที่มันครอบคลุมกว้างๆเลยนะครับ กว้างทุกอย่างคือแบบเชื้อตัวไหนมาในยาตัวนี้มันเอาอยู่หมดเลยนะครับ ได้เข้าไปนานๆเนี่ยมันจะมีเชื้ออยู่บางตัวที่มันไม่ตาย แล้วพอมันไม่ตายก็จะเกิดการดื้อยาขึ้นมา ในอนาคตยาตัวนั้นก็เริ่มไม่ได้ผลแล้วครับนะ ถัดกับกรณีที่ถ้าเกิดยาตัวนี้มันได้ผลกับไอเชื้อโรคตัวนี้ตัวเดียวอ่ะมันไม่ไปยุ่งกับตัวอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมุ่งเป้าฆ่าจากไอเชื้อตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ส่วนไอเชื้อตัวอื่นของคุณเนี่ย มันไม่ไวต่อไอยาตัวนี้อยู่แล้ว มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้นการให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็จะต้องพยายามให้มันเฉพาะเจาะจงกับเชื้อตัวที่มีปัญหามากที่สุด ทีนี้เวลาเราไปโรงพยาบาลด้วยโรคติดเชื้ออย่างหนึ่ง ถ้ามันหนักขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยขั้นแรกคุณหมอเขาจะให้ยาที่มันครอบคลุมเชื้อหลาย ๆ ตัวไว้ก่อนเผื่อว่ามันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่เขาก็จะให้ระยะเวลาสั้นที่สุด พอรู้ว่าเป็นเชื้ออะไรไวต่อยาฆ่าเชื้อตัวไหน เขาจะรีบเปลี่ยนเป็นตัวที่มันไวทันที โดยที่ไม่ให้ยาที่มันครอบคลุมเชื้อกว้างๆ จะพยายามมุ่งเป้าเหมือนเป็นแสงเลเซอร์ยิงเฉพาะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเพื่อที่จะให้ตัวอื่นมันไม่มีปัญหา แล้วคุณก็จะไม่เกิดการติดติดเชื้อดื้อยาขึ้นมานะครับ นั่นคือวิธีในการรักษาของเรา นะแต่แม้กระทั่งคุณทำให้ดีอย่างนี้ยังไงก็แล้วแต่ มันก็เกิดเชื้อดื้อยาขึ้นมาได้ทำไมถึงเกิดขึ้นได้นะครับ ประการแรกอย่างที่บอกไปแล้วมันมีเชื้อบางตัวไม่ตาย และมันจะส่งต่อวิธีในการต่อต้านเชื้อต่อต้านยาฆ่าเชื้อ อันที่สอง บางทีนะครับระหว่างที่คุณกำลังให้ยาอยู่เนี่ยเชื้อเนี่ยมันกลายพันธุ์ได้เชื้อแบคทีเรียมันแบ่งตัวเร็วมากนะครับ ในการแบ่งตัวแต่ละครั้งถ้าเกิดว่ามันสามารถกลายพันธุ์ได้มันก็จะต่อต้านยาฆ่าเชื้อของคุณได้ทันทีนะครับหรือถ้ายาฆ่าเชื้อของคุณขนาดมันไม่สูงพอเช่นคุณมีฝีหนองบางอย่างอย่างเงี้ยยาฆ่าเชื้อมันเข้าไปในฝีหนองพวกนี้ได้ยากนะครับและถ้าเกิดเชื้อมันอยู่ตรงกลางล่ะ นะถ้าเชื้อมันอยู่ตรงกลางยาฆ่าเชื้อเข้าไปถึงเนี่ยเข้าไปได้นิดเดียวนิดเดียวมันก็เหมือนคุณได้ได้ยาฆ่าเชื้ออ่อนๆอ่อนๆไปเชื้อมันก็แบบเรียนรู้แล้วสามารถที่จะกลายเป็นเชื้อดื้อยาได้ทันทีดังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับที่เป็นฝีหนองหรือมันมีอะไรก็แล้วแต่ที่มีน้ำในช่องท้องหรือมันน้ำในช่องทรวงอกที่มันติดเชื้อเนี่ยพวกนี้เขาถึงต้องเจาะแล้วระบายมันออกนะครับจะต้องใส่ท่อระบายจะต้องผ่าตัดนะครับดังนั้นหลายๆคนที่กลัวการผ่าตัดเพราะว่ามันกลัวเจ็บหรือกลัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าหมอเขาแนะนำนะครับคือคุณต้องทำเพราะไม่ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเชื้อในที่สุดมันจะดื้อยาแล้วก็จะไม่สามารถที่จะจัดการมันได้นะครับ นั้นกรณีนี้คือกรณีที่ยามันไม่สามารถไปถึงที่เชื้อได้ เชื้อบางตัวฉลาดกว่านั้นมันสร้างแผ่นฟิล์มที่เรียกว่า biofilm ขึ้นมานะครับ biofilm คืออะไรสมมุติว่าตรงนี้เป็นผนังเป็นผิวหนังของผมนะครับแล้วแบคทีเรียมันมาสร้างสร้างเมืองมันอยู่ตรงนี้นะครับมันสร้างเกราะหุ้มเมืองก็คือเป็นเมือกลื่นๆเรียกว่า biofilm นะครับไอ้เมือกลื่นๆตรงนี้มันเป็นตัวที่ทำให้มันยึดเกาะกับผนังได้ดีขึ้นไม่หลุดออกไปไหนแล้วยาฆ่าเชื้อก็ทะลุไปถึงตัวเชื้อไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็คืออีกกลไกหนึ่งที่ทำให้เชื้อมันเกิดการดื้อยา นะครับ ได้ง่ายนะตรงนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนแต่ก็ทราบซะตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ยาจะต้องใช้อย่างเหมาะสมและผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย หมอหลายๆคนก็ให้ยาไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับคือคนไข้เป็นอะไรมาเราก็จ่ายยาแรงไปเสมอยาฆ่าเชื้อที่มันครอบคลุมทุกอย่างเพราะว่า ส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนบางที่นะกับหมอบางคนเขาจะบอกว่าเออลูกค้ามาอย่างนี้เราก็ต้องจัดการคนไข้มาอย่างนี้เราต้องทำให้หายให้เร็วที่สุดก็จะให้ยาที่มันดีที่สุดซึ่งนั่นก็ไม่ถูกต้องทำให้เกิดการติดเชื้อดื้อยาขึ้นมาได้นะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเจอนะคือคนไข้มันเยอะจนเกินไปแล้วทุกๆครั้งที่คนไข้มาหาหมอเนี่ยก็จะพูดเหมือนกันนะครับคือ ผมเจ็บคอผมอยากจะหายเร็วเสียงมันแหบเนี่ยอยากจะหายเร็วนะครับหลอดลมอักเสบทุกครั้งมันต้องได้ยาฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับแล้วหมอเขามีคนไข้แบบเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยนะครับเขามาคอยอธิบายคุณทีละคนทีละคนมันก็ไม่ได้ก็บอกเออตัดรำคาญเลยคุณเอาไปเลยละกันตัวนี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าการทำแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดการติดเชื้อดื้อยา มากขึ้นในสังคมเราปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะคุณนะครับแต่ทั้งโลกและที่สำคัญคืออย่างที่เมื่อกี้ผมบอก เชื้อพวกนี้มันไปทุกที่คุณมีโอกาสได้รับเข้าไปหมดนะครับแล้วถ้าคุณได้รับเข้าไปตอนนี้คุณอายุน้อยคุณแข็งแรงคุณไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอจนกระทั่งคุณอายุเยอะภูมิต้านทานตกแล้วตอนนั้นนะครับที่จะมีปัญหานะฮะคนที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันนะครับคนที่ดูแลระบบภูมิต้านทานตัวเองไม่ดีคนที่ต้องทานยากดภูมิต้านทานคนที่มีภูมิต้านทานผิดปกติมี เอช ไอ วี แล้วไม่ได้รักษาให้มันดีติดเชื้อพวกนี้เข้าไปเนี่ยแย่นะครับ แย่นะมันรักษายากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลายๆอย่างที่หลายๆคนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนะ ไวรัสมันก็สามารถดื้อยาได้นะครับ ดื้อยาได้นะเพียงแต่ว่าหลายๆครั้งแล้วไวรัสมันอาจจะดื้อยากกว่ามันแล้วแต่ชนิดของไวรัสด้วยนะครับเช่นไวรัส เอช ไอ วี เงี้ยอาจจะต้องใช้ยาสามตัวนะครับเพราะถ้าคุณใช้ตัวเดียวแป๊บเดียวมันก็ดื้อแล้วแต่ต้องมาจัดการมันทั้งสามทางมันถึงจะไม่ดื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วัณโรคอย่างเงี้ยถ้าใช้ยาตัวเดียวดื้อยาแน่นอนมันต้องใช้ยาหลายๆตัวเพื่อที่จะจัดการมันแบบนี้เป็นต้นนะครับก็มีเชื้ออีกหลากหลายนะครับที่มันเกิดการดื้อยาเพราะว่าเรามีการใช้ยาฆ่าเชื้อ ที่มากจึงจำเป็นนะครับเป็นแบบนั้นนะ งั้นตรงนี้ผมอยากจะเล่าให้หลายๆคนฟังให้ตระหนักถึงปัญหาตรงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะบุคคลนะครับมันเป็นปัญหาทั้งโลกเลยที่คุณกำลังเจอในโรงพยาบาลหลักๆของที่อเมริกาหรือที่ไทยเองก็แล้วแต่นะครับมันจึงต้องมียาฆ่าเชื้อบางประเภทที่หมอทั่วไปสั่งไม่ได้นะครับจะต้องใช้หมอโรคติดเชื้อเฉพาะเท่านั้นที่อนุมัติว่าสั่งจ่ายได้เพราะว่าไม่ฉะนั้นถ้าทุกคนสั่งจ่ายได้นะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของเชื้อดื้อยาที่มันมากขึ้นทุกวันทุกวันนั่นแหละครับนะ นั้นตอนนี้คงรู้แล้วนะครับว่าเชื้อดื้อยาเนี่ยมันมาจากไหนนะครับแล้วมันอยู่กับเราเนี่ยมันอยู่ไปตลอดชาตินะครับมันไม่หายไปไหนจากร่างกายเรานะเราไปกำจัดมันก็ไม่ได้ถึงคุณกำจัดเชื้อตัวนี้ไปแต่เชื้อตัวอื่นๆซึ่งมันมียีนในการต่อต้าน ยาฆ่าเชื้อตัวนั้นเรียบร้อยแล้วต่อไปคุณติดตัวอะไรมามันก็ส่งยีนข้อมูลตรงนี้ไปให้ทำให้คุณก็ไม่มีทางที่จะหลีกหนีจากปัญหานี้ได้ต่อให้คุณรวยล้นฟ้ายังไงนะครับคุณก็จะติดเชื้อดื้อยาชนิดนี้ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ นะงั้นอันนี้ก็ต้องบอกให้ทุกคนช่วยกันนะครับเวลาไปหาหมอถ้าเกิดหมอเขาบอกว่าอยากกินยาฆ่าเชื้อก็อย่ากินนะครับและถ้าคุณได้ยาฆ่าเชื้อมาแล้วนะกรุณากินให้หมด เพราะว่าถ้าคุณกินไปครึ่งทางแล้วมันไม่หมดเช่นบางคนบอกว่าโอ๊ยอาการดีขึ้นแล้วสองวันสามวันดีขึ้นแล้วขอไม่กินยาได้ไหมกลัวมีผลข้างเคียงคำตอบของผมก็คือไม่ได้ครับไม่ว่าคุณจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงคุณต้องกินให้หมด เพราะว่าการที่กินไม่หมดเนี่ยเชื้อบางตัวที่มันกำลังจะตายมันไม่ตายพอมันไม่ตายโอกาสเกิดเชื้อดื้อยามันจะสูงขึ้น แต่ถ้าเรากินยาให้หมดอย่างน้อยๆนะไอเชื้อพวกนี้มันตายหมดโอกาสเกิดเชื้อดื้อยามีไหมมีแต่มันน้อยกว่าการที่ เชื้อมันตายไปไม่หมดนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญกินยาฆ่าเชื้อก็ต้องกินให้หมดถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินถ้าหมอเขาไม่แนะนำก็ไม่ต้องกินนะครับ มีกรณีนึงซึ่งผมจะเล่าให้ฟังก็คือมีคนที่ติดเชื้อไวรัสทาง คอทำให้เจ็บคอได้นะครับ พอติดเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยตอนแรกมันไม่เป็นไรแต่ตอนหลังเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนเข้าไปนะครับและกรณีที่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อแล้วคนพวกนี้แหละครับที่ไปหาหมอแล้วบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันต้องให้ยาฆ่าเชื้อถึงจะหายเปล่าเลยครับจริงๆตอนแรกท่านเป็นโรคติดเชื้อไวรัสไม่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ มันก็หายของมันเอง ไวรัสเนี่ยหลายๆกรณีมันไม่มียาฆ่าเชื้อนะครับ เช่นไวรัสหวัดทั่วไปไม่มียาฆ่าเชื้อนะ มันมีแต่โควิด ไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยพอมีแต่ตัวอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ ก็ต้องรอให้มันหายเอง แล้วการไปกินยาฆ่าเชื้อทั้งๆที่ท่านไม่ได้มีเชื้อที่มันจะไม่ต้องกินเนี่ย มันจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ